วันนี้มาทำความสะอาดครัว เพราะว่าเตรียมจะเปิดครัวแล้วจ้า แล้วเดี๋ยวมาดูกันนะว่าความสนุกวันนี้จะคืออะไร เราก็ช่วยกันทำความสะอาดแล้วก็เตรียมความพร้อม เพื่อที่จะได้ ทำงานในเร็วๆนี้ แล้วก็เอากระทะไปวางไว้ที่เตา เตาใหม่มาก
เราต้องเอาลงแหละ เราไม่ชอบ
งานครัวงานผู้ช่วยกุ๊กงานกุ๊กก็จะประมาณนี้นะครับ
ถึงของเราแอร์ไม่พอใหญ่เกิน
ใช่ฮะ
เนี่ยความอ่านนิดนึง
เหนื่อยนะ
แต่ของเราครบอ่ะก็ต้องมีอีกนะ
ก็ฟัง ใช่ครับ
เพราะว่าของเราเฉพาะโรงนอนเราก็250 คนนะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวคนไทยมันต้องมาเยอะอยู่แล้วล่ะ
มันทยอยมาอีกรอบหนึ่งรอบ
นี่มันทำตึกหมดแหละตรงเนี้ย
ใช่ครับ อีกรอบหนึ่งน่าจะเดือนมีนา
มีนะ
เพราะรอบนี้มาแล้ว ไปแต่ไปคนละที่กัน หรือว่าห้องนี้จะเป็นครัวอีกครัวหนึ่งปะไม่น่าใช่นะ
ไม่น่าใช่ ก็จะให้ พวกซัมซุงมาอยู่ห้องเราอ่ะห้องที่ว่าคน
อ๋อซัมซุงนี่คือพนักงานก่อสร้างหรือว่า
เรา หัวหน้า
อ๋อครับ
พวก
มาอยู่ห้องนี้
เด็ก
ครับ
เราก็น่าจะแยกอยู่ตรงนี้เนอะตื่นง่ายเราไปได้แล้วก็ไม่ผ่านเขา
ครับ มันงบมันเงียบมันสงบดี แต่ว่าถ้ามาอาจจะสัญญาณ Wi-Fi ไม่ถึงก็ได้นะ
ใช่ แต่ก็ไม่แน่เราอาจจะติดหรือเปล่าไม่แน่นะ
<laughs> ครับ อยู่นู่นยังประหยัด Wi-Fi แต่ก็มี
แล้วถ้าอยู่ตรงนี้ติดสัญญาณก็น่าจะใกล้ถึงแบบค่อย
ครับ
โอ้มันพูดภาษาไทยได้ จอย มีคนนึงอ่ะไอ้ลูกหล่อผมด้วยพูดภาษา
ครัวเราเก็บแล้วเรียบร้อยสะอาดมากดู
ขอเลย เนี่ยภาษาในภาษาไทย ตัวที่ซอกนี่ภาษาแถวเลย ไอ้ภาษานี้
ล้างแล้วทำความสะอาดแล้วเรียบร้อยนะครับครัว
โอ้มึงสามคนเหมือนกัน ของส่วนเขาลงหมดแล้วพวกนี้มาครัวแล้ว เดี๋ยวกลับเตรียมภาษาไม่หาเลย
<laughs>
แล้วเดี๋ยวทำให้ก็ได้ไหม
ไปทำไปได้ถ่ายไปได้
ฮะ
นี่คือครัวของคนไทยนะครับ
เราก็อยากให้
สะอาดมากเราทำความสะอาด
เราลงเร็ว
แต่อิจฉา
เดี๋ยวมาส่งแล้วเนี่ย
เตาเขามากเลยอะ เตาเขาใหม่
สาเตาสาทิ้งเขาอะของใหม่ๆใหญ่ๆที่เขาใหญ่กว่าเราเยอะ
ก็เป็นมินิรีวิวนะครับ หน้างานของปัญญาที่เป็นต้องทำใกล้แล้วล่ะใกล้ได้เริ่มละ กดติดตามด้วยนะ ติดตามด้วย
มีผ่านไปรอบนึงไอ้รอบด้วยรอบนี้
ครับ เสร็จแล้วทำความสะอาดวันนี้ ก็วันนี้เป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับให้ดูหน้างานนะคะ ว่าหน้างานเป็นยังไงบ้าง อาจจะพูดวนไปวนมาต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าปัญญาตัดทีละน้อยนะคะ ปัญญาก็อัดทีละน้อยทีละน้อยแล้วก็อัด ใหม่อัดน้อยอัดใหม่อย่างเงี้ยมันก็มาต่อกันปัญญาก็งงไปพูดอะไรไปบ้าง <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ อากาศวันนี้ก็เย็นอยู่ก็เลยใส่เสื้อกันหนาว
หวยพูดจังคนใจห้ามทิ้งบุหรี่
<laughs>
อยากให้ถ่ายด้วยอ่ะ ยาถ่ายไหม มีตอนปาดถ่ายหน่อย ถ่ายด้วย เต็มเลย ปาดแล้ว
อันนี้ก็คือพนักงานของเรานะครับ
หาว่า
เราจะทำกันอยู่3 คนนะครับ
มีบุหรี่
มีพี่คนนี้2คนแล้วก็
ไม่อยู่ข้างบน
ผมนะครับ <laughs> อากาศเย็นสบายจังเลย นี่ก็คือรอบๆนะครับ ครัวของเรา นี่คือที่ทำมาหากินของเรา